ใครเป็นแบบนี้บ้าง ฉลองหนักแฮงยังไม่หายเหมือนกันเลย เอาสูตรนี้ไปใช้ เมาแล้วปวดหัว ก็บอกเมาแล้วปวดหัวให้กินน้ำเกลือ เมาแล้วแบบไม่ต้องเอาออกเผื่อหมา เข้าใจเนาะ ให้กินกล้วย แล้วก็อะไรอีก เมาแล้วเวียนหัว กินกลูโคส เท่าที่จำได้นะ แล้วก็ถ้าใครเมาแล้ว เมาแล้วตัวร้อน กินนมเปรี้ยว แล้วก็ใครเมาแล้วคลื่นไส้ แค่คลื่นไส้นะ ไม่ต้องเอาออกเผื่อสุนัข กินแอปเปิ้ล เมาแล้วกินข้าวไม่ได้ อยากซดร้อนๆ ให้กินแตงกวา ว่าอย่างนั้น เมาแล้วหงุดหงิด อยากมีเรื่องอ่ะ เมาแล้วหงุดหงิดอยู่ไม่ได้อ่ะ กินสตรอเบอรี่ โอเคนะคะ ใครมีอาการอะไรก็ตามนั้นแหละค่ะ นี่ก็จะไปจัดเหมือนกัน โอเคค่ะ โอเคนะคะ